เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้จะจวนกั๋นไปฟังปี้ตัน จ๋าปันเปิ้นเล่าค่าวนะเจ้า ตี้บ้านปี้ตันเจ้า ไป ไป เถิงละ บ้านปี้ตันเจ้า ไป ปากั๋นเข้าไปบ้านเปิ้นเจ้า เร็ว
สวัสดีครับ ผม ปุตตัน บันทา บ้านเวียงตั้ง หมู่ 4
สวัสดีครับ ผมชื่อจ๋าปัน หมู่ 20 บ้านเวียงตั้ง
สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าค่าวสังคมเล่นหวยกับหมู่น้องฟังทั่วประเทศ หวย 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 บ่รวยกะยุบ ซื้อกั๋นลุ่มลุ่ม <coughs> กั๋นลุ่มลุ่ม ขายดีเหลือเกิน บาทได้ 500 คนพลอยสรรเสริญ ซื้อเลขได้เงิน ใผก็ใค่ได้ บ่ซื้อก็เหงา บ่เอาก็ใบ้ เยียะจะใดดีปี้น้อง วันหวยออกมา ปรึกษากั๋นซ่อง เลขหยังจะต้องรางวัล ลุกมาเมียเจ้า เล่าเรื่องความฝันของใผของมัน หื้อหมู่จ้วยแก้ เริ่มโดยลุงปันฝันหันไก่เจ๊ มันเริ่มเป่าแหน่แม่เจ้า ลุงแสงว่าดีอย่างนี้มีเข้า สงสัย 19 จะมา ลุงอ้วนว่านั้น เหมือนฝันลุงนา ลุงฝันไปนา ไปปะเขียดน้อย กิ๋นกบก๋างตั๋ว เอาหัวลงห้อย ตี๋นกบมันลอยเหนือน้ำ 19 เข้าฝัน เลขมันเหมาะล้ำ จะลองใจ๋ปั๊มสักเบอร์ ป้านวลแม่ก๊าฟังมาเสนอ บ่าปาไปเจออาจ๋ารย์บ้านไต เปิ้นหื้อ 32 นาลองแต่ใบ้ หมู่เฮาว่าได้งวดนี้ ป้าคำได้หยัง ยังบ่กล่าวจี้ ยังบ่บอกกั๋นตี้นี่สักกำ เพราะว่าสูนี้ฝันดีประจ๋ำ กะว่าจะอำบ่บอกหื้อข้า ป้าคำเลยไขว่าได้ 45 เลข 7 ตวยมาอยู่ใต้ ลุงอ้วนนั่นนาบอกว่าฝันฮ้าย ฝันว่าปู่อ้ายเลี้ยงงัว มันมาบังคับจับลุงโกนหัว ถ้าขืนเมามัวอ้ายกั๋วเสียเงินก้อน งดหวยไว้เหีย กั๋วเสียเงินก้อน อ้ายกั๋วได้นอนนอกมุ้ง ก๋ำลังอู้กั๋นเรื่องฝันสั่นฟุ้ง ก็เกิดเรื่องยุ่งตวยมา มีรถ 10 ล้อพลิกคว่ำต๋ำต๋า คนขับต๋ายก้าพวงมาลัยอยู่หั้น ยังหนุ่มอยู่นามาอายุสั้น คงเถิงคราวมันนั้นเนาะ ทะเบียนรถยนต์ของคนมีเคราะห์ เลขเหมาะบ่น้อยจดเอา ใค่ใจ๋ไปซื้อบ่หื้อก้านเขา งวดนี้หมู่เฮาคงรวยทั่วหน้า หวังได้เงินแสน วางแผนไว้ถ้า ฮ้องคนขายมาวันนี้ เขียนหื้องามๆ ตี้มือตี้จี้ เลขเด็ดอยู่ดีหมดเลย มันก็อย่างนี้แหละปี้น้องเหย ยิ่งใผตี้เกยถูกหวยแล้วซ้ำ เรื่องอย่างนี้นาใผบ่ถ้าห้าม ตำรวจยังปรามบ่แป๊ กั๋นเขาถูกหวยก็รวยกั๋นแต๊ บ่ถูกก็แก้ตั๋วคืน เจ้ามือบ่ยุบ เขาตึงจะต๋ายตังยืน เขาก็จะสู้ เป๋นเพราะอะหยังคนฟังตี้ฮัก จักบอกผมได้ของกา ยุค IMF เงินเฟ้อจะต๋าย ก้ายังบ่ได้ ตึงบ่ก้าวหน้า <coughs> เป๋นเพราะอะหยังคนฟังตี้ฮัก ผมเล่ามาบอกอี้ก่อนแลนายเหย โลกเฮานี่หนอ พ่องอยู่หย่อนยานความหนัก หนองคอนมันบ่เสมอกั๋น พ่องรวยล้นฟ้า เก่งกล้าสุขสันต์ เหมือนอยู่วิมานสวรรค์จั๊นเก๊า พ่องเกิดมาตุ๊กข์ ตุ๊กข์ขานตุ๊กข์เฒ่า กรรมใผบุญมันนั้นเล่า ตี้เปิ้นมีบุญมั่งมูลตุนเต้า เกิดมาเป๋นเจ้าเป๋นนาย ต่อสู้ความตุ๊กข์ ล้มลุกรอดต๋าย คนไปหัวไปกุ้มกิ๋นเต้าอั้น พ่องมีเงินเดือนเลื่อนยศเลื่อนชั้น แสนสุขสบายฟุ่มเฟือย ตี้เปิ้นคนจ๋นก็จ๋นแต๊หนอ บ่มีหยังเลยสักอัน ต่อสู้ความตุ๊กข์ ผมดำผมอ้อย ถูกเขาละเลย เป๋นคนต่ำต้อย ขาดก๋านศึกษาวาสนาน้อย เจ้าเขาเจ้าดอยหม่อนกิ้ง สังคมบ่หัน ปากั๋นทอดทิ้ง ป่อยเขาเกียกกิ้งดินทราย สุนัขจิ้งจอกยังมาหลอกขาย ถูกเขาทำลายย่อยยับป่นปี้ เพราะหลงอำนาจเงินทำเกินดังอี้ พรหมจารีย่อยยับ ขอวอนคนดีตี้มีสินทรัพย์ โปรดผายเผียหื้อเป๋นตาน พวกเขาอาภัพโปรดฮับสงสาร จ้วยเหลือเปียตานผู้โอกาสด้อย แบ่งปันน้ำใจ๋คนเล็กคนน้อย ผีซ้ำดำพร้อยเขาสัตว์ บางพ่องก็โดนสังคมมุงยับ หลอกกิ๋นกระจ้างแรงงาน สิทธิมนุษย์ย่อมมีเหมือนกั๋น ของรัฐบาลจ้วยกั๋นปกป้อง รัฐธรรมนูญมีมูลเกี่ยวข้อง มีสิทธิ์เท่าเทียมกั๋นหมด ประเทศไทยเฮามีหมายมีกฎ ไว้ต่อสู้ดูแลต๋ามอาญาสิทธิ์ อย่าได้ข่มเหงรังแก กฎหมายเปิ้นห้าม อย่าได้รังแก กฎหมายเปิ้นห้าม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จื้อป้อปัน ฟังตังจะมาเล่าค่าว ต๋ำนานม่าเก่า
ค่าวหยังก่อจ๋า
ต๋ำนานม่าเก่า
ต๋ำนานม่าเก่าอี้เนาะจ๋าเนาะ คนป้อจ๋าแม่จ๋านะ ตี้เล่าได้เนาะ
ตอนนี้ไปหน้า วันจะหมอง หมองจะห่าง หนตางจะเลี่ยน โฮงเฮียนจะดี คนบ่มีไว้กิ๋นข้าว คนเฒ่าจะเขี้ยวขาว แม่ฮ้างนางสาวจะนุ่งเตียว บ่าเหี่ยวไอ้ม่วนไม่ปอย ปูดอยล้าน คนขี้คร้านได้กิ๋นดี คนศีลธรรมบ่มี หนีไปนั่งสาด สูบกาเต๋มเมียง น้ำเหมียงจะข้ามน้ำแม่ หัวควายจ๊างแม่บ่แพ้ คนเฒ่าคนแก่บ่มีใผไปแอ่วหา ปูป๋าหนีจากแม่น้ำ คนเอาน้ำตกกระทำเป๋นตี้แอ่วตี้สุม มันจะสุมเป๋นกลุ่มเป๋นก้อน บ้านเฮือนเดือดร้อน ละอ่อนสอนบ่ฟังกำ คนใจ๋ดำในทั่วประเทศ คนจะต๋ายไปเอดส์ถึงต๋าย ผมก็บ่เก๊า เข้าก็บ่ต๋ำ หนตางดีบ่มีคนใส่เตียวดิน ฮอยตี๋นคนอย่าฮอยงู น้ำบ่อคนจูบ่เหียน เยียะเขาเฮียนขึ้นบ่อากาศ คนฉลาดแป๋งควายเหล็กมาขาย คนตังหลายจะหูติ๊บตัก ต๋าติ๊บตัก นี้ไปหน้าใผบ่สงสัยแลนายเหย จบ
เจ้า ฝากคลิปเล่าค่าวกำเมืองของปี้ตัน ป้อจ๋าปัน ตวยนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม ช่อง สว พาเพลิน ขอบคุณเจ้า